จ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าสาวบ้านนาจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าฟังอีสานออกบ่
ผมก็คนโคราชฟังออกอยู่ครับ
โอ้กะถือว่าเป็นงวดแรกเนาะที่มาแบ่งปันทางช่อง
ครับ
สูตรหวยคำนวณนี่ก็ถือว่าเดินดีแม่นบ่จ้า
ผมจะเน้นเลขติด กับเลขหลักสิบครับ
จ้าอ๋อ
ส่วนเลขจับคู่กระดับบนดับล่าง ผมจะเป็นของแถมครับ
อ๋อค่ะกะถือว่าให้จับตาที่ตัวเลขวิ่งเลขปักหลักเลข
ระยะหลังนี่มันถูก ติดต่อกันมา4 งวดแล้วครับ
งวดแรกเนาะก็ให้ FC แฟนช่องไปพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะเพราะว่าลงช่องงวดแรก
ครับครับครับ
จ้ะเอาค่ะตามเลยจ้ะ16 ตุลาเนาะงวดนี้เนาะ
ครับบนแล้วครับ
จ้ะจ้าติดบนค่ะ
5 6 8
มี5มี6มี8
วิ่ง5กับ8
วิ่งไปที่5กับ8จ้ะ
เน้นที่5ครับ
ฟันไปที่5จ้าบนค่ะ
ส่วนหลักสิบบนก็มี5 6 7 8
5 6 7 8ค่ะ
เน้นที่5กับ8ครับ
เน้นไปที่5กับ8เด้อจ้ะ
ส่วนจับคู่เนี่ยเป็น ของแถมผม มัน ก็ส่วนมากมันจะพิษมากกว่านะครับไอ้จับคู่นี่
จ้ะ
งวดนี้ก็ลองดู
จ้ะ
ก็มี51
51
56
56
57
57
58
58
81
81
85
85
86
86
ให้กลับตัวด้วยนะครับ
จ้ะคือไปกลับเนาะเฉพาะบน
ครับครับเฉพาะบนอย่างเดียวครับ
จ้ะเลขบนอย่างเดียวเด้อจ้ะค่ะ
ส่วนมากที่นี่ ดับ10 หน่วยบน
จ้ะดับ10หน่วยบน
แต่ก่อน ผมดับงวดละ3 ตัว
จ้ะ
ก็มันมีพิษบ้าง ที่นี่ก็เลยลดลงมาเหลือ2 ตัวคิดว่า จะดับอยู่นะครับ
จ้ะ
ดับ10 หน่วยบน0กับ2ครับ
0กับ2ดับบนจ้ะ
ครับดับ10 หน่วยล่าง0กับ4
ดับล่าง10หน่วย0กับ4จ้ะ
อันนี้ถือว่าเป็นของแสนแล้วนะครับเธอพิสูจน์ก็ไม่ว่ากัน
จ้า จ้าค่ะ คือเอาตัวดับมาให้ดูด้วยเลขดับ
ครับ
ให้ประหยัดต้นทุนจ้ะ
ครับ
แต่สูตรหวยคำนวณนี่เฉพาะบนเนาะ
ครับ ครับ
ค่ะบนอย่างเดียวเด้อ FC จ๋าแต่ว่ากะ ให้จับตาที่ เลขติดแล้วก็เลขปักหลักหลักสิบนี่เนาะเดินดี
ครับ
จ้ะ
เดี๋ยวงวดต่อไปผมจะ ตอนนี้กำลังค้นคว้าหลักหน่วยบนอยู่ครับ
จ้ะ
งวดหน้าว่าคาดว่าจะลงให้ได้ครับ
จ้ะค่ะ ก็จะไปพยายามจับคู่ให้มันเข้าคู่เนาะ จ้ะค่ะ
ตอนนี้ผมกำลัง ค้นหาหลักหน่วยอยู่
จ้ะ
คาดว่าจะลงให้ได้งวดหน้าเลยเนี่ย
จ้ะ
ครับ
ถ้าแม่นๆก็คือเลขติดบนเนาะแล้วก็เลขวิ่งแล้วก็หลักหน่วยหลักสิบเพราะเป็นหลักสิบปักหลักให้
ครับครับ
จ้ะ
ครับ
โอ้เลข8นี่จะเดินดีเนาะเมื่อกี้นี่ออก8778งวดนี้ก็ไม่แน่
ก็ถึงว่าอยู่นี่สูตรมันทำได้อย่างนี้ครับ
จ้ะตามนี้เนาะให้เบอร์โทรติดต่อได้ไหมเผื่อ
ครับ
FC อยากโทรหาหรือยังไง
เอาเบอร์โทรผมเขียนให้เอาเด้ครับ
จ้ะเดี๋ยวเอาเบอร์โทรลงให้เนาะ FC เผื่อ FC อยากคุยด้วยเนาะ
ครับครับครับ
จ้ะได้ถือว่าเป็นงวดแรกเนาะก็ให้ FC ไปพิจารณาดูก่อนยังไงก็งวดแรกขอให้ปังๆนะ
ครับ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่งวดนี้ก็ขอให้รัวยๆค่ะขอบคุณค่ะเซียนสวัสดีจ้า
คร บ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ FC เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเป็นงวดแรกเด้อค่ะที่ทางเซียนเพิ่นติดต่อมาค่ะเพิ่นทักทายมาอยากแบ่งปันในช่องสาวบ้านนาเนาะจ้ะเซียนพรมคนโคราชงวดแรกค่ะ16 ตุลา68เป็นเลขเฉพาะบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเลขติดบนมี5มี6มี8จังได้ก็มาให้เห็นจ้ะ3ตัวนี้ วิ่ง5กับ8จ้าเน้นไปที่5เด้อค่ะ FC จ้า หลัก10เนาะค่ะมี5มี6มี7มี8ทางเซียนเพิ่นเน้นให้ไปที่5กับ8จ้ะจับคู่เนาะค่ะ51 56 57 58 81 85 86 76ค่ะ เลขดับ เลขดับนี่เพิ่นแนะนำมาให้เป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องค่ะดับ10หน่วยบนดับชุดบน10หน่วยมี0กับ2จ้ะ ดับ10หน่วยล่าง0กับ4เนาะค่ะแยกบนแยกล่างให้ดำเด้อค่ะเขียนกำกับไว้ให้พร้อม ผู้ใดสงสัยหรืออยากสอบถามเนาะค่ะโทรไปหาที่ 090 897175078 0897175078โทรหาทางเซียนเพิ่นใดโดยตรงจ้ากะถือว่างวดแรกเนาะค่ะถึงเลขหน้าลงทุนแล้วก็เลขดับแบ่งปันมาจ้ะอย่าลืมเด้อค่ะเลข เฉพาะบนอย่างเดียวบ่ต้องลงล่างเลยพี่น้องจ๋าเลขสูตรคำนวณเพิ่นนี่บนอย่างเดียวแข็งๆจ้ะมักกะจัดอู้85นี่ตรงกับเซียนปากช่อง8558 กลับไปในตัว จ้ะแต่เพิ่นเน้นๆกับ5ล่ะค่ะ5เน้นบนเนาะค่ะไปที่บนเลย แต่ว่าก็ถ้าแม่นสายวิ่งเนาะค่ะ5กับ8ติดบนไว้จังใดก็ได้เงินค่ะ ตามนี้สำหรับเซียนพรมคนโคราช ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะที่เพิ่นนำมาแบ่งปันในช่องก็ถือว่า เพิ่นอยากแบ่งปันทักทายมาจ้ะก็นั่นล่ะค่ะอัดเสียงแล้วฟังเสียงให้จบเนาะค่ะก็เพิ่นก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางที่มั่นใจที่สุดคือหลัก10เนาะค่ะแล้วก็เลขติดบนนี่ล่ะชุดบนอย่างเดียวค่ะเอาฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กริ๊งๆเปิดค่าการมองเห็นคลิปนี้บ่เบาหลายใหญ่ไปเฮงๆรวยๆปังๆสู่ขู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า
วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพ ปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสัพพพุทธานุภาเวนัสสัพพธัมมานุภาเวนัสสัพพสังฆา นุเวนะพุทธ